เป็นเรื่องของคุณอาร์มนะครับคุณอาร์มเขาโทรมาเล่าคุณอาร์มเนี่ยเขามีอาชีพในการเหมือนกับปรับปรุง รีโนเวทโรงพยาบาล
อืม
ครับ
การทำมันจะมีอยู่สองแบบ
ค่ะ
แบบแรกคือทำไปพร้อมกับการสร้างโรงพยาบาลเลยอันนั้นง่าย
อืม
คือหมายถึงว่าสร้างห้องผ่าตัด
อืม
ไปพร้อมกับ สร้างโรงพยาบาลกับอันที่สองคือโรงโรงพยาบาลเก่าแล้วและอยากจะอัปเกรดห้องผ่าตัดใหม่
อืม อ่
อา
ทำห้องผ่าตัดใหม่อันนี้ยาก
า
สร้างใหม่กับเรโนเวต
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลที่เปิดอยู่แล้วอ่ะมันจะต้องทำได้แค่ช่วงกลางคืน
อืม เออ มันยากมาก
อืม
กลางวันทำไม่ได้แล้วเสียงดังมากก็
นะ
อืม
ไม่ได้
เออเขา
ทั้งเสียงทั้งกลิ่น
ใช่ไหม
มันยากมาก
อืม
โรงพยาบาลเนี่ย ขนาดขับรถไปเนี่ย เขามีเลยว่าห้ามใช้สัญญาณ
ใช่ห้ามใช้
ค่ะ
ใกล้กเออ
เสียง
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เหมือนกันซึ่งสิ่งที่เขาได้มาก็คือการทำห้องผ่าตัด
อืม
ของโรงพยาบาลรัฐที่หนึ่ง
อืม
ที่เก่าแก่มากๆนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางๆแต่
ครับ
ไม่ได้อยู่เดาว่าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะเพราะว่าตอนที่เขาเล่าเนี่ยเหมือนว่าโรงพยาบาลเนี้ยจะปิดตอนประมาณสักกลางคืนนะปิด
ค่ะ
กลางวันก็เปิดตามปกติ
อืม
สิ่งที่เขาทำเข้าไปทำก็คือต้องทำหลังหกโมงเย็น
ครับ
นะครับก็จะเป็นบริเวณชั้นสามที่ต้องขึ้นไปโจทย์ของเขาคือต้องไปสร้างห้องผ่าตัดที่ชั้นสามซึ่งชั้นสามเนี่ยเขาจะปิดทั้งชั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้คนงานเนี่ยเข้าไปทำงาน
อืม
พอถึงวันที่ไปทำงานนะครับตัวของคุณอาร์มกับพี่ต้อมอีกคนหนึ่งพี่ต้อมก็จะเป็นเหมือนกับลูกทีมที่มีลูกน้องลูกน้องด้วยก็ขึ้นไป เขาอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่เขาจะต้องเข้าไปในโรงพยาบาลเนี้ยก็คือผ่านชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งก็จะเหมือนเหมือนกับเป็นที่จ่ายเงินอ่ะก็จะมีที่นั่งที่นั่งอะไรเต็มไม่หมดเลยโรงพยาบาลรัฐนะครับหลังจากเลยชั้นหนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นชั้นสองก็จะมี
อืม
อ่าห้องห้องผ่าตัดที่ใช้ชั่วคราว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีออฟฟิศอยู่ประมาณนึงนะครับแล้วก็ชั้นสามที่เขาจะต้องไปไปสร้างห้องผ่าตัดตรงนี้
อืม
วันนั้นก็เข้าไปทำกันเลยนะครับแต่หลังหกโมงเย็นก็คือช่วง คนเริ่มน้อยแล้วนะครับก็ก็ส่งตัวของคุณอาร์มพี่ต้อมแล้วก็คนงาน เจ็ดแปด คนขึ้นไปสิ่งที่เขาขึ้นไปก็คือต้องไปตีไม้ก่อนเพื่อปิดว่าอันนี้สัดส่วนของการก่อสร้างนะอันนี้ส่วนข้างนอกนะจะได้ไม่ปะปนกัน
อา อารมณ์เหมือนเดินห้างอะ เห็นเปล่าเวลาเขาปิดก็จะปิดสวยงาม
ใช่ ถูกต้อง
อืม
นะครับตัวของคุณคุณอาร์มเขาก็นั่งดูพี่ต้อมกับลูกลูกลูกทีมเขาเนี่ยก็ตีฟงตีฝ้าปิดมงปิดไม้แล้วก็เริ่มทุบทุบบางส่วนที่จะต้องอ่ารีโนเวทปรับปรุงใหม่ เขาก็นั่งดูไปจนถึงประมาณสักสี่ทุ่มเขาคิดได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีของมาส่ง กับรถที่เขานัดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็ แยกตัวออกมาจากการที่พี่ต้อมกับลูกทีมข้างบนกำลังทำงานกันอยู่เขาก็เปิดประตูออกมา ตอนนี้มันเป็นประมาณสักสี่ทุ่มอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมืดหมดแล้วนะ
อืม
ความมืด แล้วก็ความเงียบ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เขาห้ามใช้เลยคือลิฟต์
ค่ะ
เพราะว่าลิฟต์เขาไม่ให้คนงานใช้อยู่แล้วมีอะไรคุณต้องเดินขึ้นลงบันไดอย่างเดียวเพราะเดี๋ยวถ้าขนของเข้ามาในลิฟต์เนี่ยลิฟต์เสียหายแล้วลิฟต์มันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะ
อืม ค่ะ
นะครับสิ่งที่คุณอาร์มจะต้องทำก็คือเดินลงมาจากชั้นสามนะครับแล้วก็ลงบันไดมาที่ชั้นสองแล้วก็ลงมาชั้นหนึ่งเพื่อที่จะออกไปข้างนอกเขาก็เดินออกมาจากไอ้ตรงไซต์งานก่อสร้างนะก็เดินลงบันไดมาไอ้ตอนที่เดินลงมาเขาบอกมันมืดแล้วก็ต้องเปิดไฟชงไฟฉายด้วยอะไรเงี้ยครับพอมาถึงชั้นสองเนี่ยมันจะต้องผ่านหน้าเหมือนเป็นห้องผ่าตัดแล้วก็มีวอร์ดมีออฟฟิศอยู่เขาบอกว่าไอ้ตอนที่เขาเดินผ่านไอ้ตรงชั้นสองเพื่อที่จะลงไปบันไดอีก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 ชั้นหนึ่งไปไปเพื่อไปชั้นหนึ่งก็เห็นพี่พยาบาลคนหนึ่งก็เหมือนกำลังจะเก็บของอ่ะเดินไปเดินมาเก็บของก็เหมือนจะกลับบ้านเขาก็อ๋อโอเคพี่พี่พยาบาลคนนี้อยู่ก็เดินลงมาพอเดินลงมาชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นบันไดวนมีจุดพักแล้วก็ลงมาชั้นหนึ่งก็จะเจอเก้าอี้เป็นแถวยาวๆสำหรับนั่งคอยจ่ายเงิน
ค่ะ
แล้วก็มีเคาน์เตอร์จ่ายเงินแล้วก็มีเหมือนกับห้องพยาบาลห้องจ่ายยาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เดินผ่านไอ้ตรงจุดจุดเนี้ยเขาบอกมันวังเวงมันวังเวงแปลกๆมันมันมันไม่เหมือนตอนกลางวันอะแล้วก็มันจะมีไฟจากคอมพิวเตอร์มันก็กระพริบมันก็ยิ่งสร้างความน่ากลัวสร้างบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เดินผ่านตรงจุดนี้มาแล้วก็เดินมาถึงตรงประตูใหญ่ที่เขาเข้ามาตั้งแต่ตอนเย็นพอมาถึงตรงประตูใหญ่เสร็จปุ๊บเขากำลังจะผลักประตูออกปรากฏล็อก
อื
อืม
ประตูล็อก
ม
เขาก็เฮ้ยมันล็อกอ๋อมีอีกประตูนึงก็เดินไปอีกประตูนึงเป็นประตูกระจกกำลังจะผลักออกไปล็อก
อ้าว
ล็อกแบบล็อกเลยล็อกแบบกุญแจเขาก็พยายามมองไปข้างนอกซึ่งข้างนอกข้างหน้าประตูข้างนอกมันจะมีโต๊ะรปภอยู่เขาก็เห็นโต๊ะรปภนะแต่รปภไม่อยู่บนโต๊ะเนี่ยมันมีกระดาษแปะไว้เหมือนกับรปภน่าจะไปไหนมั้งแล้วแปะกระดาษไว้แต่มองเห็นไม่ชัด
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันคือกระดาษอะไร
อืม
ก็พยายามแบบเฮ้ยทำไงดีวะพยายามเขย่าประตูเดินไปเดินมาเขาบอกว่าตอนที่เขากำลังเขย่าประตูเดินไปเดินมา
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะโทรหาพี่ต้อม
อืม
ว่าเฮ้ยพี่ต้อมพอดีผมเอ่ออยู่ข้างล่างผมออกไปไม่ได้เขาคิดได้ว่าพี่ต้อมมันน่าจะมีเบอร์ของรปภเพราะว่าเขาต้องขนข้าวขนของออกเพื่อให้รปภเปิดประตูให้
อืม
ปรากฏว่ากำลังจะโทรสิ่งที่เขารู้สึกคือมันมีคนมาเป่าท้ายทอยเขาจากข้างหลังเหมือนเป็นลมเป่าเป่าผู้ไม่พอเขาบอกว่าเขาแน่ใจว่าเป็นเป็นลมเป่าเพราะมันมาพร้อมกลิ่น
อืม
อืม
กลิ่นเหล้าขาว
โอ้โฮ
อ๋อ
ที่มันแบบมันฟุ้งตามลมหายใจมาเ
อ
อ่าฮะ
ขาก็เลยหันไปดูปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรไงแต่เขาบอกกลิ่นนี้มันติดจมูกมากเขาก็พยายามแบบไล่เบอร์ดูไล่เบอร์ดูเจอเบอร์พี่ต้อมกด
า อืม
ติดไม่รับ
อืม
ครั้งแรกติดไม่รับวางกดใหม่โทรติดไม่รับ พอติดไม่รับเนี่ยปุ๊บเฮ้ยมันอ๋อข้างบนน่ะเขาทุบกำแพงกันอยู่พี่ต้อมอาจจะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
อ
อ
โทรศัพท์
า
า
อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัว
อืม
ค่ะ
เขาก็ทำยังไงได้อ่ะผลสุดท้ายคือต้องตัดสินใจเดินกลับขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ยข้างบนมันมีคน
อืม
อืม
มันมีคนงาน เจ็ดแปด คนมันมีพี่ต้อมอยู่ดีกว่าตรงนี้เยอะ
อืม
กลับทางเก่า
กลับต้องยังไงก็ต้องกลับทางเก่าระหว่างที่ กำลังจะหันหลังจากประตู
ครับ
เดินมา พอเดินมาได้สองสามก้าว คุณอาร์มบอกว่ามันมีเสียงทุบประตู กระจกปัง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 
อืม
หันกลับไปดู เขาบอกเขาเข่าแทบทรุด
ทำไมอะ
ลูกน้องเขาคนหนึ่งชื่อโจ
ค่ะ
ยืนทุบประตูอยู่บอกพี่ผมเรียกพี่ตั้งนานทำไมพี่ไม่ได้ยินผมเหรอเขาบอกไอ้โจไม่เขาด่าทำตกใจหมดอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าคุณโจเนี่ยเป็นคนขับรถที่จะเอาของมาส่ง
อืม
ปรากฏว่าพอมาถึงตรงจอดรถตรงเนี้ยรปภก็ไม่มีขยับประตูยังไงประตูก็ไม่เปิด
อ๋อ ค่ะ
ตัวของคุณโจเขามาเห็นพี่อาร์มยืนอยู่นี้พอดีก็เลยมาทุบเรียก
อืม
คุณอาร์มก็บอกว่างั้นลองดูซิลองเปิดประตูนี้จากข้างนอกดูซิมันเปิดได้ไหมหรือไม่ก็ไปดูที่โต๊ะรปภมันมีกุญแจไหม
เออ
คุณโจเขาก็เดินมาที่โต๊ะเปิดไฟฉงไฟฉายก้มเงยก้มเงย ไม่มีกุญแจแล้วก็บอกว่าประตูมันล็อก
อืม
มันต้องใช้กุญแจในการเปิดเท่านั้น เอางี้พี่เดี๋ยวผมลองไปเดินไปตามหารปภดูเขาอาจจะอยู่แถวนี้พี่รอตรงนี้นะ คุณโจก็เดินหายไป คุณอาร์มบอกเขายืนรออยู่นั้นประมาณห้านาทีสิบนาทีอ่ะ
อืม
มันก็ไม่มานาทีแล้วมันก็เปลี่ยวอ่ะมันก็เงียบอ่ะ เขาก็เลย เออเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า สบายใจกว่าไปหาพี่ต้อมเพื่อเอาเบอร์รปภจบสุด
อืม
อืม
เขาก็เดินกลับ เดินจาก อ่าตรงประตูนะครับเดินออกมาเขาบอกว่าระหว่างที่เดินน่ะ กลิ่นที่เขาบอกเป็นกลิ่นเหล้าขาวอ่ะมันตามเขาตลอดมันคลุ้งในจมูกเขาตลอด
อืม
แล้วก็ไอตอนที่เดินผ่านไอตรงชั้นหนึ่งที่มันเป็นเก้าอี้เยอะๆอ่ะ
ค่ะ
ไอตรงที่จ่ายเงินนะครับ เขาบอกไม่รู้ว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่าแต่หางตาเขาอะ ตอนที่ผ่านเก้าอี้อ่ะ มันเหมือนเห็นหลังคนนั่งพิงเก้าอี้อยู่แต่เขาไม่กล้าหันไปมอง
อืม
อา
มันไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็มีโต๊ะนี้ก็มีเก้าอี้นี้ก็มี
อื
เห็นความหลากหลายของ
ม
เอ
การนั่งรอ
อแต่หันหลังเขาก็เลย
ไม่เหงาแล้ว อืม
ไม่หันไปมองก็เลยค่อยๆเดินผ่านตรงนั้นแล้วก็ขึ้นไปชั้นสอง
ค่ะ
ปรากฏว่าพอขึ้นไปตรงชั้นสองพี่พยาบาลก็ยัง เหมือนเขาก็ใช้ชีวิตของเขาปกติก็เก็บของเก็บของเตรียมจะกลับเขาก็เห็นอ๋อพี่พยาบาลอยู่นี่เดี๋ยวขึ้นไปหาพี่ต้อมก่อน
เออ
ก็ผ่านจากชั้นสองขึ้นไปไปเจอบันไดแล้วก็เดินขึ้นไปปรากฏว่าชั้นสามที่เขาทำงานอยู่อ่ะมันไม่เหมือนชั้นอื่นคือชั้นอื่นมันยังพอมีไฟ มีไฟติดบ้างมีไฟมืดบ้างแต่ชั้นสามคือมันปิดไฟมันมืดตึ๊บไฟมันมีที่เดียวคือมันอยู่ในไซต์งาน
อืม
อืม
ต้องเดินผ่านในตรงมืดๆเนี่ยเพื่อจะไปเปิดประตูไซต์งานถึงจะเห็นไฟ
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็พยายามผ่านไอ้ความมืดนี้ไปครับส่อง อ่าไฟฉายแล้วก็เดินไปที่ไซต์งานเปิดประตูแอดเข้าไปปรากฏว่าไฟมันก็สว่างก็เข้าไปปรากฏ สิ่งที่เขาเจออยู่ในไซต์งานน่ะเจอบันไดอลูมิเนียมที่ไว้ปีนขึ้นฝ้า
ค่ะ
มันล้มอยู่
เอา
แต่ไม่เห็นคนงาน
เอา
คนงานเจ็ดคนพี่ต้อมหายไปไหนก็ไม่รู้เขาก็เลยกดโทรศัพท์ โทรจากบนนี้คิดว่าเอ้ยพี่ต้อมเขาพาคนงานไปไหนหรือเปล่าปรากฏว่าไอ้ตอนที่เขากดโทรไปอะเสียงสั่นของโทรศัพท์มันดังอยู่ในห้องเขาก็เดินตามเสียงไป
อื ม ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้โทรศัพท์ของพี่ต้อมอะมันอยู่ในกระเป๋า
อืม
วางอยู่กับพื้นแต่ไม่เห็นคนงานสักคนหนึ่งเขาก็
อืม
เฮ้ยไปไหนวะทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินวนอยู่งั้นสักพักหนึ่ง โห คนงานไม่อยู่พี่ต้อมไม่อยู่ แล้วเขาจะไปไหนได้อ่ะ
อืม
ลง ต้องลง
แต่ มีพี่พยาบาลอยู่นี่
เออลงไปข้างล่างไปหาพี่พยาบาลก่อน
อืม
ด้วยความที่เขารู้อยู่แล้วว่าไอ้ข้างนอกมันมืดเขาเปิดประตูไซต์งานเพื่อให้แสงเนี่ยมันส่องไปที่บันไดให้ได้มากที่สุด
เออ
เปิดให้กว้างเลยพอเปิดเสร็จปุ๊บประตูค้างเสร็จปุ๊บเขาก็เดิน เดินจากหน้าประตูมาที่บันไดแล้วก็เปิดแฟลชไฟฉายไปด้วย
อืม
เขาบอกว่ากำลังจะเดินลงบันไดมันมีเสียงหัวเราะ ตามมาจากข้างหลังเป็นเสียงหัวเราะผู้หญิง ฮิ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 แล้วเสียงประตูไซต์งานมันปิดปัง
อื้อ
อื
เขาบอกมัน
ฮือ
ม
มืดแบบมืดมืดตึ๊บเลยอ่ะเขาก็วิ่งกระโดดจากบันไดชั้นสามอ่ะลงมาถึงจุดพักแล้วก็กำลังจะหักเลี้ยวลงไปที่ชั้นสองไอ้ตอนจังหวะที่มาถึงจุดพักอ่ะ หางตาเขาเห็นตรงบริเวณบันไดข้างบนอ่ะ มีขาคน
ค่ะ
ยืนอยู่เขาบอกไม่ใช่ขาเดียวประมาณสักสองถึงสามคู่
อืม
อืม
ยืนอยู่แต่เขาไม่กล้าหันไม่มองนะเขาก็วิ่งลงมาวิ่งลงมาปุ๊บ มาผ่านหน้าตรงที่มีพี่พยาบาลอยู่
ครับ
เขาก็ไปหยุดตรงนั้นแล้วก็เหมือนกับ ลุกลี้ลุกลนอะ
ค่ะ
ลุกลี้ลุกลนอะพี่บาพี่พยาบาลหันมาเห็นเขาก็กวักมือเรียก
อืม
ก็ถามไอ้หนุ่มมาทำอะไรเนี่ยดึกดื่นๆคุณอาร์มก็เล่าให้ฟังว่าผมทำนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแต่ผมอะ ไม่แน่ใจว่าผมเจออะไรมาหรือเปล่า
ครับ
ผมเจอแบบนี้แบบเนี้ยพี่พยาบาลก็ อืม มันไม่มีผีหรอก ที่โรงพยาบาลจะมีผีได้ยังไง
โอ้โหทำไมกล้าพูดประโยคเนี้ย
<laughs> คุณอามก็บอกพี่
อยากจะจับ
พยาบาลอะ
ศูนย์
โรง
เออ
รวมเลย
พยาบาลอะยังไงก็มีผีแต่พี่พยาบาลพูดผมอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าแล้วแล้วผมตอนเนี้ยคือผมออกไปข้างนอกไม่ได้ผมจะต้องออกไปข้างนอกเขาบอกอ๋อไอ้ประตูประตูใหญ่มันล็อกแต่ถ้าจะออกไปนอกตึกอะเดินไปสุดอาคารสิมันมีประตูหนีไฟมันออกไปข้างนอกได้
อืม
ตัวคุณอาร์มเขาก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีประตูหนีไฟ คุณอาร์มก็ก็โอ้โห ขึ้นมากูยังโดนหนักขนาดนี้
อืม
ลงไปอีกกูจะโดนหนักขนาดไหน
แล้วถ้าลงหนีไฟมันต้องลงอีกกี่ชั้นน่ะ
ก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ผ่านในตรงที่จ่ายยาเมื่อกี้
เออ
ที่เห็นคนนั่งอยู่อ่ะ
อ่า
แล้วก็ต้องเดินผ่านไอ้ประตูเมื่อกี้ไอ้ที่ได้กลิ่นเหล้าขาวอ่ะแล้วก็ต้อง
อืม
อืม
เดินไปถึงสุดทางถึงเจอประตูหนีไฟ
หลายด่าน
เขาก็คิดอยู่จะทำยังไงวะ ตัวของพี่พยาบาลก็เห็นคุณอาร์มนั่งคิดอยู่ก็ไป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 เดี๋ยวพี่พาไปส่ง
อ่
อืม
พี่พยาบาลก็พาไป
า เขายังชั่ว
ออกมาจากห้อง เก็บของแกนะครับแกก็พาเดินแต่แกไม่ได้พาลงบันได แกพาเดินไปตามไอ้ทางเดินชั้นสองคุณอาร์มก็บอกอ้าวพี่ทำไมไม่ลงบันไดชั้นหนึ่ง แล้วลงไปทางนั้นน่ะแล้วบอกอืมพี่อยู่ที่นี่พี่รู้ทางเดี๋ยวพี่พาไปทางนี้จบเลย
อืม
นี่ไงทางทางออกหนีไฟซึ่งทางออกหนีไฟมีทุกชั้นอยู่แล้ว
อ่
อ่า
เปิดประตูนี้ออกไปลงไปข้างล่างก็ออกไปข้างนอกตึกได้เลย
า อ่าโอเค
อ่า
ตัวของพี่พยาบาลก็เดินนำ ตัวคุณอาร์มก็เดินตามโดยการที่เปิดไฟฉายเดินตามไปด้วยคุณอาร์มเขาบอกว่าไอ้ตอนที่ กำลังเดินไปอ่ะ กลิ่น กลิ่นเหล้าขาวกลิ่นเหม็นสาบกลิ่นอะไรมันแบบมันคลุ้งไม่หมดซึ่ง เขาก็จะถามพี่พยาบาลดีไหมวะเขาก็เลยเดินไปชิดตัวพี่พยาบาลถามพี่ กำลังจะก้มถามอ่ะเขาบอกเขาผงะออกมาเลย กลิ่นมันมาจากพี่พยาบาล กลิ่นอ่ะมันมาจากพี่พยาบาลเขาเฮ้ยมันยังไงวะ เขาก็พยายามจะคิดว่าตกลงมันมันยังไงกันแน่
อะไรวะเนี่ย
เออระหว่างที่กำลังส่องไฟฉายอยู่พี่พยาบาลก็เดินนำหน้า
ค่ะ
ห่างกันประมาณสักสามเมตร
ครับ
เขาก็ส่องขึ้นส่องลงไอตอนที่จังหวะส่องตัวพี่พยาบาลก็ใส่ชุดพยาบาลสีขาว แล้วก็ส่องลงมาข้างล่างไฟมันก็แวมๆอยู่ข้างล่างอะนะ เห็นไม่ชัดว่า ไฟไฟมันไม่เคลียร์แต่พอเอาไฟส่องลงมาจริงๆอะ
ขอชัด
สิ่งที่คุณอาร์มเห็นคือพี่พยาบาลอะไม่มีขา
โอ้ย
คือมีขาเดียว ขาซ้ายขาเดียวขาขวาไม่มี
โอ้
แล้วพี่พยาบาลนี่ก็เดินตัวของคุณอาร์มก็ช็อกตกใจแล้วเขาก็หยุด พอคุณอาร์มหยุดพยาบาลก็หยุด แล้วพยาบาลก็หันหน้ามา พอพยาบาลหันหน้ามาเขาบอกคุณอาร์มช็อกเลย พยาบาลที่หันหน้ามาลูกตาไม่มี
โอ้
ตาโบ
ย
เป็นเขาบอกเป็นสีดำเข้าไปข้างใน
ๆ อืม
คุณอาร์มตั้งสติได้วิ่งผ่านพยาบาลคนนี้ไปที่บันไดหนีไฟ วิ่งไปปุ๊บเปิดบันไดหนีไฟปุ๊บวิ่งลงมาข้างล่างวนลงมาถึงชั้นหนึ่งปุ๊บออกไปนอกตึกจะวิ่งออกไปนอกโรงพยาบาลไอตอนที่มาถึงลานจอดรถวิ่งออกไปอ่ะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงไล่ตามหลัง
ว่า
อ่า อาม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 พี่เองพี่เองหันไปดูพี่ต้อม
อืม
อ่า
พี่ต้อมอยู่ข้างล่างแกเดินมาวิ่งมาขากระเพกเลย คุณอาร์มเขาก็เลยเฮ้ยถามพี่ต้อมไปไหนมา พี่ผมเพิ่งโดนผีหลอกมาคุณอาร์มบอกนะ
ค่ะ
พี่ต้อมพูดมาคำเดียวเลย โดนเหมือนกันเหรอ
อืม
ทั้งคู่ก็เลยคุยกัน ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่พี่ต้อมเล่าให้ฟัง ตอนที่ คุณต้อมกำลังให้ลูกน้อง ทุบกำแพงกำลังทำอะไรอยู่ในห้องนั้นน่ะแล้วคุณอาร์มออกมาข้างนอกอ่ะ
ค่ะ
ตัวของพี่ต้อมเนี่ยเขาก็ปีนขึ้นไปบนฝ้า ซึ่งไอการ จะรื้อฝ้าได้มันต้องรื้อฝ้าแล้วก็เอาสายไฟลงมา
อืม
อืม
ในระหว่างที่แกก็เอาบันไดมาตั้งลูกน้องแกก็เดินมา นายนาย โรงพยาบาลเนี้ยเขายังมีคนไข้อยู่เหรอ เขาถามทำไมอ่ะ ผมได้ยินเสียงร้องโอ้ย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 ดังมาจากผนังเนี่ย
อืม
ตัวของคุณต้อมเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้ชั้นนี้มันปิด เขาก็เลยบอกลูกน้องไปว่า ไม่มีอะไรหรอกมั้งมันน่าจะเป็นเสียงท่อลม
อืม
ลมมันคงผ่านมาแล้วมันก็ดังวึงวึงวึงอาจจะตกใจคิดไปเองว่ามันเป็นเสียงคนร้องโอย
เออ
ตัวของ พี่ต้อมก็เลยให้ลูกน้องได้ทำงานต่อพี่ต้อมก็ปีนขึ้นไปบนบันได บันไดอลูมิเนียมนะครับเพื่อจะไปรื้อฝ้าไปดึงสายไฟเขาบอกว่า มันมีจังหวะหนึ่งที่เขาเอื้อมมือไปจับสายไฟฝ้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็พยายามกระชากพอจะกระชากสายไฟปุ๊บเขาบอกมันมีมือเย็นๆมาจับที่ข้อมือปั๊บ
อืม
เขาก็ตกใจตวัดมือตัวเองดึงสายไฟลงมาล่วง ล่วงจากบันได
อืม
อ๋อ
บันไดก็เลยล้ม
ค่ะ
สิ่งที่คุณอาร์มที่บอกว่าเข้าไปเจอบันไดล้มอยู่คืออันเนี้ย
อ่
อืม
ลูกน้องเห็นว่านายเนี่ยตก
า
ก็เลยอุ้มออกมาพออุ้มออกมาเสร็จปุ๊บลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้เขาปิดลิฟต์ไว้อะก็เลยอุ้มลงบันไดหนีอ่ะอุ้มลงลิฟต์มาก่อน จังหวะนั้นเขาบอกไม่กล้าลงบันไดขออภัย ลงลิฟต์ปรากฏว่าพอกดลิฟต์ลงจะไปชั้นหนึ่งเนี่ยลิฟต์มันมาจอดชั้นสอง
อืม
ประตูลิฟต์เปิด มีพี่พยาบาลคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าลิฟต์
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ถามมาทำอะไรกัน
อืม
ทุกคนไม่กล้าตอบมีน้องคนหนึ่งที่เป็นทีมงานเขาบอกว่าเออเออผมมาทำงานข้างบนครับพอดีนายผมเขาตกบันไดผมจะพาเขาไปข้างนอกก่อนอะไรเงี้ย พี่พยาบาลก็ก็ อ๋อโอเคแล้วลิฟต์ก็กำลังจะปิดแล้วพี่พยาบาลก็ชี้ชี้ไปทาง บันไดหนีไฟ
ทางออก
แต่ยังไม่ได้พูดอะไรกันนะ
อืม ค่ะ
ลิฟต์มันปิด พอลิฟต์มันปิดเสร็จปุ๊บลงมาปรากฏว่า มันมาเจอชั้นหนึ่งอ่ะแล้วมันเงียบอ่ะแล้วมันออกประตูกระจกไม่ได้พยายามผลักประตูกระจกไงมันก็ล็อก
ค่ะ
พอดีไอ้น้องคนนี้ที่เห็นพยาบาลชี้ก็เลยมองเฮ้ยพยาบาลก็ชี้ไปทางนี้จากข้างบนพอมองไปเห็นไอ้บันไดหนีไฟมันมีป้ายอยู่
ค่ะ
อืม
ก็เลยออกตรงบันไดหนีไฟ
อ๋อ
วิ่งมาถึงนั้นแล้วก็ออกมาได้แล้วก็มาเจอคุณอาร์ม
อืม อืม
อ๋อ
กำลังวิ่งออกมา ที่ลานจอดรถเนี่ย
เหตุการณ์มันไล่เลี่ยกันนะ
แต่ถ้าเทียบกันแล้วคุณอาร์มนี่เจอหนักกว่าคุณพี่ต้อมนะ
ยังไม่จบ
ก็คือเจอ
เอาเหรอ
มีเจอหนักกว่านี้อีกคุณอาร์มเขาก็เฮ้ยงั้นวันนี้เราถอนตัวก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ชัวร์แล้ว เจอคนเดียวกัน
ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านวันรุ่งขึ้น สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
กลับมาเพื่อที่จะมาเก็บของเพราะเมื่อคืนออกมาโทรศัพท์ก็ไม่ได้เก็บอะไรก็ไม่ได้เก็บก็ขึ้นไปเก็บของชั้นสาม สิบเอ็ดโมงหลังจากที่เก็บของเสร็จปุ๊บมันทำงานได้แค่ตอนเย็นไงก็ต้องเดินลงมาผ่านชั้นสอง
อืม
อืม
มันต้องขนของลงมามันขึ้นลิฟต์ไม่ได้พอผ่านชั้นสองเสร็จปุ๊บตัวของคุณอาร์มก็บอกเขานึกอะไรไม่รู้ไปยืนอยู่หน้าห้องเนี้ย เขาไปยืนใกล้ๆกังๆอยู่ปรากฏว่ามีพยาบาลคนหนึ่งเขาก็หันมาเห็น
ค่ะ
ติดต่ออะไรไหมคะ ตัวของคุณอาร์มก็ก็ เอ่อเล่าเรื่องว่าเมื่อคืนเนี่ยผมมาทำงานนี่ผมเจออย่างนี้ระหว่างที่เล่าอยู่คุณอาร์มเขาค้างก่อน ค้างไปที่มันเป็นบอร์ด
ค่ะ
แล้วก็จะมีรูปพยาบาลพยาบาลพยาบาล
อ่าอ่าอ่า
เออเออ
แล้วเขาค้างไปที่รูปกลางที่อยู่ในบอร์ด
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เล่าถึงไอ้ที่เขาเจออย่างเงี้ยผมเจอคนเนี้ยพี่
อืม
พี่พยาบาลคนนี้เขาก็ตกใจแล้วก็หันไปเรียกพี่หัวหน้าพยาบาลอีกคนหนึ่งชื่อว่าพี่กุ้ง
ค่ะ
เดินมาบอกเนี่ยคนงานที่เขามาทำงานเมื่อคืนเขาเจออย่างนี้เจออย่างนี้ พี่กุ้งก็ถามว่าเจอจริงใช่ไหมบอกจริง พี่กุ้งก็เลยเล่าให้ฟังว่า พี่พยาบาลคนนี้เป็นพยาบาลเก่าแก่
ครับ
ของโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นคนที่ดูแลคนไข้ดีแล้วก็อยู่คู่กับโรงพยาบาลนี้มานาน แต่เขามีโรคประจำตัว
อืม
แกเป็นเบาหวาน
อ
อ๋อื
ม
และแกต้องมาตัดขาที่โรงพยาบาลนี้
โอ้โหค่ะ
และแกก็มาเสียที่โรงพยาบาลนี้
ขาเดียวเออ
แล้วมาตัดขาขวาแล้วก็มาตายที่โรงพยาบาลนี้
อ๋อ
ไม่ค่อยมีใครเจอนะ
อืม
มีน้องเนี่ยเจอแต่ส่วนมากคนที่เจอที่เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นคนไข้ไม่ค่อยเป็นพยาบาล
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นโจร จะเป็นขโมยขโจร
อ๋อ
ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็อ๋อโอเครู้ละไอ้สิ่งที่เขาเจอเป็นอย่างนี้เขาก็เดินลงมาข้างล่างเจอรปภ
อืม
บอกพี่เมื่อคืนผมลงมาหาพี่อ่ะพี่ไปอยู่ที่โต๊ะเหรอบอกโอ้ยใครจะมาอยู่
อืม
ที่นี่เขารู้กันดีที่นี่แรงไงตายกลางค่ำกลาง
เอา
อืม
คืนไม่ค่อยมีคนอยู่หรอกนี่ผมทิ้งเบอร์ไว้เนี่ยมีอะไรก็ไปโทร
เอา
มีอะไรก็โทรมาหาผม
ให้ ไอ้กระดาษนั่นคือเบอร์
เป็นเบอร์ว่าเอ้ยพยาบาลเอ่อติดต่อรปภโทรที่เบอร์นี้นะ
อ่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รปภก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย
า
ที่เนี่ย ที่ว่าแรงอ่ะ
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนอ่ะมันมีขโมยขโจรเยอะ
อ่
อืม
กลางคืนโรงพยาบาลมันปิดมันจะมีโจรที่มันมาในคราบของคนไข้ปลอมเป็นคนไข้แล้วก็ฝังตัวเองอยู่ในโรงพยาบาล
า
ครับ
อืม
พอโรงพยาบาลใกล้จะปิดตอนเย็นๆน่ะก็แอบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วก็พอโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเปิดฝ้าแล้วก็ปีนขึ้นไปบนฝ้า
อ๋อ
อืม
แล้วก็รอเวลากลางคืนก็ลงมาแล้วก็มาขโมยของ
อ่า
อืม
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าคนนี้ทำมาแล้วกี่ครั้งแต่มีอยู่วันหนึ่งอ่ะเขา เขาไปเจอศพเขาบอกว่าเขาไปเจอศพซึ่ง
ครับ
อืม
ไม่แน่ใจว่าไอการเจอศพบนฝ้าเนี่ยเขาได้กลิ่นก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
พอไปเจอศพเสร็จปุ๊บเขาแน่ใจว่านี่คือขโมยเพราะมันมีของมีค่าที่เป็นของโรงพยาบาลน่ะกองอยู่บนฝ้าเต็มเลย
อือหือ
พี่อาร์มก็เลยบอกว่าพี่ต้อม
อ๋อ
หรือว่าคนที่จับมือพี่บนฝ้า
อืมคือศพนั้นเหรอ
คือคนที่ตายคนนี้วะ
อ
ก็
๋อ
เออ
ไม่รู้ถูกไหมอันนี้คืออีกเคสหนึ่ง
เออ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งที่ หายไปเลยจากเรื่องนี้คือโจ
อ่าที่มาทุบประตู
แล้วก็บอกว่าจะไปหารปภ
อืม
ปรากฏว่าผ่านเหตุการณ์วันนั้นมาโจโทรหาคุณอาร์ม คุณอาร์มก็เลยถามเฮ้ยไปไหนมาโอ้ยบอกจะไปหารปภวันนั้นหายไปเลยบอกพี่ผมไม่ได้ไปไหน
ค่ะ
ผมนอนแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
โรงพยาบาลเนี้ยพี่ขึ้นมาสิตัวของคุณคุณอาร์มเขาก็ไปหา บอกว่าไปเจอคุณโจนอนแอดมิดอยู่ แล้วนี่คือเรื่องที่คุณโจเล่าให้ฟัง คุณโจบอกว่าตอนที่บอกคุณอาร์มว่าเดี๋ยวผมเดินรอบๆตึกเนี่ยผมเผื่อเจอรปภผมจะได้ให้เขามาเปิดประตูให้
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้ตอนที่เดินไปรปภไม่เจอ
อืม
แต่ไปเจอทางเข้าตึก ตรงบันไดหนีไฟ
อืม
ก็เลยอ้าวตรงนี้มันเปิดได้นี่ก็เลยจะเปิดประตูเข้ามาแล้วจะวิ่งไปหาพี่อาร์มบอกพี่อาร์มออกทางนี้สิ
อืม
ไอ้ตอนที่เดินผ่านเข้ามาเป็นทางเดินแล้วก็ตรงที่มันเป็นเก้าอี้ สำหรับรอจ่ายตังค์อ่ะชั้นหนึ่งอ่ะ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าพอเดินผ่านปุ๊บ เขาเห็นคน นั่งอยู่ที่เก้าอี้เขาก็ตกใจเฮ้ย มันมันมันมีคนนั่งด้วยเหรอ
อืมแล้วเวลา
เออ
มันมันปิดแล้วไง
นี้ อืม
เขาบอกว่าพอเขาสังเกตดีๆอ่ะคนที่นั่งอยู่อ่ะบางคนแบบเลือดออกบางคนตาไม่มีบางคนแขนขาดบางคนหัวหลุด
คนเจ็บหมด
ผีเขาบอกเขาผีเขาบอกเขาเห็นอย่างนั้นอ่ะเขาสลบอยู่ตรงนั้น
อืม โอ้
อยู่ตรงนั้นเลยอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนั่นน่ะ
ค่ะ
จนเช้าพยาบาลถึงมาเจอแล้วพาเขามาแอดมิด
อ่า
นั่นเท่ากับว่าถ้าคืนนั้นคุณอาร์มลงมาชั้นหนึ่ง
จะเจอ
จะเจอคุณโจนอนอยู่ตรงนี้แต่พี่
โจ อืม
อืม
พยาบาลพาเดินไปชั้นสองลงตรงนู้นก็เลยไม่เจอกัน
อ๋อ
อ๋อ
เป็นจังหวะเดียวกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้คือข้างบนน่ะโดนก่อน
ค่ะ
แล้วก็ลงมาแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกก่อน
อ่า
ทั้งหมดก็เลยไม่เจอกัน
โอ้โห
อ๋อ ทุกคนเจอผีหมด
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X